พี่ครับที่นี่เขาโชว์เนี่ยอลังการขนาดไหน
โอ้โหเอางี้
ครับ
เริ่มต้นตั้งแต่โรงละคร พอมาดูโรงละครแล้วมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆแหละอาร์ตมันเป็นเรื่องของความมุ่งมั่นเป็นเรื่องของความเอาจริง
เออไม่ ครับ
โรงละครใหญ่มากและเป็นการออกแบบที่หรูหรา
อืม
มีการทำ interior มีการตกแต่งภายในอย่างสุดยอดซึ่งเดี๋ยวเราจะให้ดู
ครับ อย่างสวยงามอ่าเห็นอยู่ครับ
นะคะ แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ย จากโรงละครนี้ปั๊บเราจะเห็นฉาก คือคนออกแบบฉากที่ทิฟฟานี่เนี่ยต้องเรียกว่าเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์อย่างมาก
ครับ
โชว์แต่ละชุดแต่ละชุดเนี่ยจะต้องใช้ ฉากแบบไหนใช้องค์ประกอบฉากอย่างไรเขาทำได้ดีมาก
ครับอืม
แล้วก็เขาก็ในแง่ของการแสดงเนี่ยเขามีพวกเทคนิคต่างๆนะมีการชักลอกมีการใช้สลิงมีอะไรต่างๆแล้วคนที่ออกแบบแสง
อืม ครับ
ต้องบอกว่าเก่งมากเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็เสร็จแล้วคนที่เป็น choreographer คือคนสอนท่าเต้นเขาก็เก่ง งั้นเด็กพวกนี้ได้รับการฝึกฝนมา อย่างอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องบอกได้เลยว่าเขาลงทุนอย่างมากคือการออกแบบ costume หรือเสื้อผ้า
อ่าครับ
โอ้โหอาร์ตถ้าอาร์ตได้ดูอาร์ตจะเห็นเลยว่าเขาทุ่มเทอย่างเต็มที่
สวยงาม
แล้วก็เด็กๆเหล่านี้ซึ่งเป็นสาวประเภทสอง
ครับ
ใครเห็นก็จะบอกว่ากระเทยไทยนี่สวยที่สุดในโลก เธอดูแลรูปร่างหน้าตาผิวพรรณได้ดีมากและความสามารถในการแสดง
ในความสวย ครับ
สุดยอดนะนี่คือจุดเด่นทีนี้นอกเหนือจากการแสดงคาบาเร่ซึ่งมันกลายเป็นโชว์อันดับสี่ของโลกนั่นเนี่ยครับ ที่นี่เนี่ยเรายังมีการจัดการประกวดนะครับซึ่งเป็นการประกวดสาวประเภทสองที่เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกนะครับ คือทีแรกเนี่ยเรามีการประกวดเราเรียก Miss Tiffany Universe นะคะก็คือเป็นการประกวดคนไทยด้วยกัน
ครับ
ทีนี้ ในฐานะที่ปรึกษาที่นี่พี่ก็เลยบอกเขาว่าเราน่าจะต้องเอาคนของเราเนี่ยไปประกวดในต่างประเทศ
อืม
ทีนี้พอดีที่ลอสแอนเจลิสเนี่ยเขาก็มีการประกวดที่เรียกว่า
ครับ
Queen of the Universe
อ่า
นะครับเราก็เลยเอาคนของเราเนี่ยสมัครไป
ส่งไป ครับ
ทีนี้พอเราไปสมัครไป <coughs> มิสทิฟฟานี่คนที่สองไปประกวดในปีแรก ได้มาสองรางวัล
อืม
มงลง
<chuckles>
แล้วก็ได้ชุดราตรียอดเยี่ยมนะครับ
อ่า ด้วยความสวย
พี่เป็นพี่เลี้ยงไป
ครับ
นะคะก็สอนว่าถ้าชุดของเขาเนี่ยมันมีผ้าพลิ้วอยู่เนี่ย
อืม
จะต้องใช้มือใช้ไม้เล่นอะไรกับผ้าเพราะว่าเขาไม่ได้ดูชุดเฉยๆเขาดูเรื่อง
ครับ
presentation ของชุดอ่าเราก็ได้มา
อ่าดูเรื่องลีลาครับ
พอเราได้มาปีที่สองเราก็ส่งไปอีก พอส่งไปอีกได้มาสองรางวัลอีกมงลงอีกนะครับเสร็จแล้วเนี่ย ก็ได้ชุดประจำชาติมาเพราะว่าส้มเนี่ยที่ประกวดเนี่ยแต่งชุดสุวรรณมัจฉา
ครับ อืม
นะคะซึ่งเป็นชุดในรามเกียรติ์
ครับ
พี่ก็สอนเขาให้เดินบอกว่าส้มส้มอย่าเดินออกไปเป็นเป็นคนธรรมดานะ ต้องเดินไปเหมือนปลาว่ายน้ำคือใช้มือสองข้างตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กอย่างเงี้ยอ่ะ
เออเป็นเหมือนนางเงือกอะนะครับ ครับ
ก็เป็นการนำเสนอชุดได้มาอีกนะฮะพอปีถัดมา
ครับ
เราส่งหลีไปเธอเธอเธอเป็นคนที่หุ่นดีมากจบธรรมศาสตร์จบโทที่ออสเตรเลียนะครับแล้วก็ไปมงลงอีก
มงลงอีก สาม ปีแล้วนะ
<laughs> สามปีซ้อนแล้วก็ยังได้ชุด
เออ ครับ
ว่ายน้ำยอดเยี่ยมมาอีกด้วย พี่ก็เลยบอกกับคุณจ๋าซึ่งเป็นเจ้าของบอกจ๋า
เกิดอะไร
เราไปประกวดเราชนะมาตลอดน่าเบื่อนะ <laughs> เอางี้ไหม เราจัดกันเองดีไหม
ครับ
อ่า ก็จัดกันเองแล้วก็พี่ก็ตั้งชื่อให้ว่า International Queen
อืม
ก็จัดเรื่อยมาจนกระทั่งถึงปีนี้
ครับ
นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คนไทยจะชนะอาร์ตซึ่งเวลาพี่เป็นกรรมการพี่บอกเลยหนักใจมากเวลาที่คนไทยจะชนะ
เป็นไงครับ เพราะ เออ
เพราะว่าคนบางคนก็จ้องมองว่าจัดเองชนะเองแต่อาร์ตต้องยอมรับความเป็นจริงว่ากระเทยไทยเนี่ยนะคะ
สวย
คู่แข่งจะมีฟิลิปปินส์แล้วก็มีพวกอเมริกาใต้
ครับ
นะครับแต่คนไทยเราเนี่ยรูปร่างอ่อนแอนอรชรเป็นการดูแลตัวเองดีก็เลยชนะ
อา แล้วแล้ว
พี่ก็เลย
ก กรรมการ กรรมการ บอกเขาสักหน่อย กรรมการเป็นใครบ้างครับ?
กรรมการเราใช้คนอินเตอร์
เออ
เราใช้นางงามที่เคยชนะอย่างเช่นนางงามจากเกาหลีนางงามจากญี่ปุ่นนางงามจากบราซิลอะไรต่างๆและเรายังเชิญทูตของประเทศที่ชนะ
ครับ ครับ อืม มาเป็นกรรมการด้วย
ถ้าเกิดเกาหลีเคยชนะก็จะมีทูตเกาหลีถ้าบราซิลเคยชนะก็จะมีทูตบราซิลอะไรอย่างเนี้ยนะมันก็มีคนต่างชาติ
ครับ อา ครับ
พี่ก็ชี้เขาดูบอกว่าเราไปประกวดต่างชาติสามปีซ้อนเราก็ได้ตลอด
ก็ชนะมา ครับ
แล้วเรามาประกวดเมืองไทยก็ขอให้ดูความจริงเถอะว่าเราสวยกว่าจริงไหม
ครับ
และในปีอื่นๆที่มีฟิลิปปินส์ได้บ้างบราซิลได้บ้างก็อยากจะให้เราเข้าใจญี่ปุ่นได้เกาหลีได้ไม่ใช่ว่าไม่มีก็มีตรงนี้นะคะ
ครับ เออ ครับ
ในที่สุดเราก็จัดขึ้นมาพอเราจัดขึ้นมา ปรากฏว่าสื่อมวลชนต่างประเทศสนใจมากมา ทุกครั้งที่ประกวดจบปั๊บในฐานะพี่เป็นประธาน
ครับ
สื่อมวลชนก็จะมาสัมภาษณ์สิ่งหนึ่งที่นักข่าวจากฝรั่งเศสพูดกับพี่เขาบอกว่าอะไรรู้ไหม เวทีนี้เป็นเวทีประกวดสาวประเภทสอง ที่จริงจังสง่างาม
ที่ อื ม
ให้เกียรติและ
ครับ
ยกย่องศักดิ์ศรีของสาวประเภทสองดีที่สุดในโลก
อ๋อ คือเราให้เกียรติเขา
ไม่มีที่ไหนเพราะที่อื่นเนี่ยจัดประกวดแบบตลกโปกฮาสนุกสนานเอากระเทยมาล้อเลียนแต่ที่นี่ไม่ใช่
กลายเป็นเวทีตลกครับ
นะในแต่ละปีแต่ละปีที่เราจัดประกวดเราจะมีธีม
ครับ
นะครับ ซึ่งธีมนั้นก็จะสะท้อนถึงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ อย่างเช่นปีนี้นั้นก็คือ Pride Together
อ่า
เราต้องมีความภาคภูมิใจด้วยกัน
ครับ
คนเราเนี่ยเราต้องภาคภูมิใจเราเป็นใครเรากำลังทำอะไร อย่ามีปมด้อยในความเป็นตัวเอง แต่ละปีแต่ละปีธีมจะไม่เหมือนกันเลยนะครับแต่เป็นธีมแห่งศักดิ์ศรี
ครับ
ความเป็นมนุษย์ทั้งสิ้นนี่แหละคือ Tiffany Show
นี่
นะซึ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทย
สุดยอด เออ
ในด้านการแสดง
ครับสร้างงานสร้างเงินสร้างความภาคภูมิใจนะฮะอันนี้สุดยอดมากเลย
ถูกต้องค่ะ สร้างศักดิ์ศรี
ครับ